สบายดีสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนตอนนี้นาตาลีก็สิมาพี่น้องมาตำบักถั่วอยู่เคมนอง มันนี้ก็บ่ายโมงพี่น้องสองนาที ในประเดก ตอนใหญ่นะมันนี้นะ ข้าวต้มเพาะ ข้าวต้มมัด สิพามาตำบักถั่ว อยู่อันมากินข้าวอยู่อัน อยู่ไฮ่นา ทุกคน กินอยู่เรือนแล้วมันบ่แซ่บมากินอยู่ไฮ่นาได้อยู่เข้มหนอง บักพริกก็ถ้าบัดใหญ่แท้บักพริกนะ พู้น ใส่ไปเลย ฮุบครัวมาอยู่พี่มื้อนี้ มายากเติบเพื่อสิมาฮอดหนักหนัก หนักครัว แต่สบายดีจะคุยจะคนอยู่ดีไม่แห้งทุกหม่องทุกบ่อนเด้อกระเทียมกระเทียม โอ้ลืมเอามีดมาบ่ ลืมเอามีดมาปาดบักลิ้น คือว่าถือเอาแล้ว ตำบักถั่วอัน บักถั่วของถั่วสวนของ ปลูกหน่อยบักใหญ่ เขาก็สิมือบิดคือเก่าได้ ได้ที่ใส่ต้นปลาเดก จีกต้นปลาเดกนำมันนี่นะถ้าเบิ่งนำกันเด้อทุกคน ก็จะพาเลื่อนผ่านเด้อเบิ่งนางนี่เด้อจักหน่อย เบิ่งจักกัน จักสองนาทีจักสามนาทีก็ได้ เบิ่งแล้วถ้าถึกใจก็กดติดตามมาเบิ่งนี่เด้อทุกผู้ทุกคน เอางอมๆแง้มๆแถวนี้แหละพอเดียวบ่บ่ได้ ตกใจเด้งอมๆแง้มๆแถวนี้แหละพอเดียวพี่น้องเอ้ย ดึงหน้าดึงหลังอยู่ <laughs> อันนี้ผันมาบังเนาะลืม ข้าวต้มผันมาบังซะ ถ้าไปยิงกันบังกันยิงบังกระโพกยิงมาถึงหน้าผากข่อยเด้อ มักถั่วกะ พวกมัน มีแต่น้ำตำตะเตกจั่วๆ แน่มะกอกว่าสิเอาก็ลืมอีกแล้ว อืม ใส่กับตอนปลาแดกความว่าแซ่บ มีแต่แนวลืม แหลกแล้วบอกอันมักถั่วน่ะแหลกแล้วบ่แซ่บเอาพอมันพอ พออีหุยมันจังแซ่บ โอ้นึกว่าลืมบ่วงลืมจองอีกแล้วยัง ป๊าดปลาบ่อน ปลาคอ เป็นนัว ใส่อีกสองเทื่อยันบ่นัวมักเพราะเฮามักนัวได้ทุกคน น้ำปลาอะน้ำตาล ตาลจักหน่อย มานี่ปลาแดกแล้วเป็นตอนเป็นตอนนะที่ใส่นั่นถ้าเบิ่งเด้อ ขึดยางหอมหอมแล้วปลาแดกนะ เฮ้ยก็ พอดีจีกพอดีจีกนะตอนน้อยๆนะนะนี่นี่นี่ตอนน้อยๆนะพอดีจีกเลย เอาลงไปเลย ปลาแดกปลาใหม่ปีนี้นะปลาแดกปลาตอนปลาหลีปีนี้ นี่นะ คือว่าสิพาน มาจีกตอนปลาแดกให้ เอฟ ซี เบิ่งทุกคน นางสิบ่ใส่น้าสิบ่ใส่น้ำใส่แต่ตอนมาเด้อเพอสิยวกยวกเอาแต่อัน สิยวกยวก ให้เนื้อมันออกมาจากตอนให้น้ำมันออกมาจากตอนนั่นแหละ มันสิเค็ม นัวนะ มีขี้เกียจ ใส่ขี้ใส่ห้ำเด้ มันใส่ห้ำ ห้ำเก อ้ายบักเล่นอันผ้าสิปาดคือบ่มีมีดสิปาดคือบ่มี จีกเอาขอโทษขออภัย ว่าจับเอาแล้วแล้วไปจักไปวางไว้ใส่ไปปรุงไว้ใส่ เหียแตกเหียเตน หอมนะ กินอยู่ไร่อยู่นาเอาบัดนี้กินอยู่อยู่ไร่นาบัดนี้นะ กำลังอยากกินข้าวทุกคนเพราะว่ามันบ่ายนี่เด้ กำลังอยากพอดีเลย ไอ้คนบ้านหนึ่งคือยังบ่ขาด เจ็บเลย จานกระเหลื่อมโพด เป็นตาแซ่บ เบิ่งดูหะ หอมหอมทุกคนหอม หอมตอนปลาเดก อันนี้ข้าวต้มไม่แก้เผ็ดข้าวต้ม ที่ประตูของกวนทางนะบ่โฮ้ย งัวก็มาวุ่นนะบัดนี้เส บ่มีแนวแก้มแล้วมีแต่ตำบักหุ่งอย่างเดียวมันนี่นะ โอ้ตอนปลาแดกนี่แหละแก้มทุกคน งัวกับมันถือกินปลาแดกอยากมา ตอนน้อย คืออยากมันวันนี้นะคืออยากกินตอนปลาแดก ถ้าเช้าเพิ่นกินยังเพิ่นจะโอ้ยถ้าบัดตีงเลย ครับ กินอยู่ให้อยู่หน้า เอาปลาแดกปลารุดบ่นี่นะ มานี่ก่อน น้ำหมักปลาขาว นี่อันพุดิจี พักหญ้าเข้าไปเลย โอ้ยงัวผัดมาบัดนี้ <laughs> งัวผัดงัวหู้ ผัดปลาแดก เบิ่ง เฮ้ย งัวคือบตีกว่าทุกคน ขอโทษเด้อบ่อะไรงัว อันที่ไรงัว กินกำลังแซ่บงัวผันมาวน เบิ่ง ไล่ได้ก็ซื่อๆอยู่ เบิ่ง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  ไปไปไป เออไป งัวหูมันไล่ยาก จะมาขี่นี่เนี่ย <laughs> กันมาขี่เปเดี๋ยวพอเห็นแล้วนะรีเบิดความเบาเลย กำลังเสพนะ มาเด้อ จีตอนประเดก คือว่าตอนใหญ่มาตักกันนะนี่ ประเด็ก ประเด็กปลาใหม่ปีนี้ได้มันก็คือห่อศพมันนั่นแหละ เนมงัวจันงัวมา จันงัวย่างมา นัวนัว เนื้อมันนิ่มนะ เชียงงัวย่าง ย่างก้างกับนะ โอ้ย งัวไปตาทุ่งทานเนาะกินเพื่องแห้ง ถ้าว่า จะต้องลืมนะ ถ้าว่าไผอยากมาหลินมาเที่ยวบ้านบ้านนาตาลีก็มาเด้อ บ้านเบือนคูนเมืองไทยภูทองสวรรณเขต ถามมาโลด งัวมาอีกแล้ว ให้แต่ง่วงหูมีแต่ง่วงหู เพื่อนอยู่ใกล้โรงเรียน ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน มากับบุญยังหลายนะ กะสิพากินแบบนี้ได้มาก็ได้ ถ้าว่าอยากเบิ่งอยากชมจะเห็นหน้าเห็นหนวด ก็มาได้เด้อ มาแต่กลัวมาจีกตอนไปลำนาตาลี ขออนุญาตเด้อ นัวนัว ขึ้นอยู่ทงอยู่ท่ามันนัวมันแทบเนาะ ตอนแรกว่าจะกินอยู่บ้านอยู่เพื่อนคือสิบ่คักว่ะ มากินอยู่นี่ ตอนประเดก บักเล่น อืม เครื่องปรุงกับไม่ยังไรเนาะมีแต่ปลาแดกเป็กนัวก็แซ่บ เผ็ดจักหน่อย แซ่บเลยมันเนี่ย ยังบ่เบิดตอนปลาแดก ตอนน้อย พอดียำ ว่าก็อยากกินปลาจอมเด้ บ้านนอกกินปลาเด็กปลาล่า แซ่บ กินแล้วก็ไม่เลือมีมีเรี่ยวมีแรงใหญ่สูง <laughs> นี่แต่กินของเผ็ดของเค็ม อามาใหม่ ลักจุกเอาบางใดนี่ โอ้ยปุ่มก็ได้ โทษเด้อโทษเด้อ แซ่บแห้ง ไปแล้วคิดจะพอกันใหม่